ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาร่วม กราบไหว้นะครับหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะหลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมากันนะครับมาดูไปชมกันได้เลยครับดูวิหารเทพกันครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ วัด หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมา บริเวณด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็น พญานาคนะครับเป็นวิหารเทพด้วยนะครับ ด้านหน้า ก็จะมีนะครับเทพ ปัญญาบารมีนะอยู่ด้านหน้าครับ อยู่ด้านบนนะครับก็จะมีนะครับ เทพสิงสถิตอยู่ด้านบนด้วยนะ อันนี้คือพี่เรโนมาร่วมด้วยครับ <laughs> ไหว้พระด้วย <laughs> ครับด้านบนคือวิหารเทพวิทยาคมวัดบ้านไร่นะ มีชั้น2ชั้น3ชั้น4ด้วยนะครับ ร่วมอนุโมทนาสาธุ ครับสำหรับบริเวณด้านล่างนี้ครับก็จะมีภาพหลวงพ่อคูณ เกิดมาแล้วรักความสงบให้มีศีลธรรม ไว้ประจำใจทุกๆคนโลกจะได้อยู่ชุ่มกินเย็น ครับพระไม่ได้อยู่กับคนชั่วแต่อยู่กับคนดี ให้นึกว่าพระมากับเราจะทำชั่วไม่ได้ อย่าทำตัวผิดศีลธรรมผิดจารีตประเพณีโดยเฉพาะการกระทำผิด กฎหมายบ้านเมืองให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท กูจะทำให้ชาวบ้านเพื่อตอบแทน ข้าวน้ำที่เขาให้กูกินทุกวัน กูไม่เคยยินดีร้ายในลาภยศสรรเสริญ ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมด มันยิ่งได้ กูให้พวกมึงรู้จักพอเพียง เป็นบรรยากาศที่ สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ละปรางก็เขียนประวัติไว้นะครับ เกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้านะครับ อันนี้เกี่ยวกับมาปางพญามาร บริเวณทางนี้คือทางขึ้นไปชั้นสองครับ
เกียจเดินขึ้นไป เอาลำไก่ถ่ายรูปแล้วไหม
ชั้นสองก็จะมีภาพต่างๆนะครับ มีภาพประวัติ ต่างๆที่เขียนไว้นะครับ อันนี้คือประตูพระธรรม คาถาโพชฌงค์สุขด้วยปัญญา ครั้งหนึ่งแม้พระธรรมราชาอันประชนเบียดเบียนแล้ว รับสั่งให้พระจุนทเทวะแสดงโพชฌงค์ นั้นโดยยินดีก็ ทรงบันเทิงพระหฤทัยหายประชวรโดยฐานะ ด้วยการกล่าวสัตย์ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ เป็นภาพปริศนานะครับคาถายันทุน ร้ายกลายเป็นดีทวีคูณ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลังโยจะจามนาโปสกุณัสสัทโห ปาปะกะโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะสเมตุ ลางชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใดเสียงนก เป็นที่ไม่ชอบใจอันใดและบาป ข้ออันใดสุบินความฝันชั่ว อันไม่พึงพอใจอันใดมีอยู่ขอให้สิ่งนั้นจง ถึงความวินาศไปด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า มัจฉาสุขสวัสดิ์คาถาองคุริมันปริตตัง มีความสุขสวัสดี ยะโตหังภคินีอริยยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสัจจินจะ ปานางชีวิตา โวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่เธอ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่บุตรในครรภ์ของเธอด้วย คาถาองคุริมาน สักการะอริยสงฆ์คาถาศิวลีลาภสักการะสมความปรารถนา ศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหัง ศิวลีมหาเถรังวันทามิหัง มหาศิว ลีเทโรมหาลาโภโหติ มหาศิวลีเทโรราพังเมเทถะ จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากการค้าขายเงินทองไหลมาเทมา สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด โพธิประสงค์คาถาคะเชสิ ป้องกันภัยด้วยสติระลึก คะเชสิคะเชสิ กิงการณาคะ เสสิอหังปิตังชานามิ ชานามิ เจ้าพยายามไปเถิดพยายามไปเถิดเจ้าพยายามเพื่ออะไรเรารู้เรารู้ความพยายามเป็นของเจ้าแล้ว พุทธรักษาคาถาปิติโสถอยหลัง แคล้วคลาดปลอดภัยพยันตรายทั้งปวง ตีวาภคโวพุทธ นางสามุตมัทเทธานุ สัตถิระสามะธรรมสาริ ปุโรตะนุตอาทูวิกาโร โตคะสุโนปันสัม นรสชาวิโท พุทธสัมมาสัมหังระ อวาคพโสอิปิติ ด้วยเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นผู้ไกลจากกิเลส ผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปดีแล้วด้วยดีเป็นผู้โลกอย่างแจ่มแจ้งเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ ที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูสอน ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้บุกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความเจริญจำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ ดังนี้ แดนสุขาวดี บทแผ่เมตตา บทแผ่เมตตาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดสัพเพสัตตาเวราโหนตุอัพยาปชาโหนตุอนิคาโหนตุสุขีอัตนังปริหารันตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นภัยจาก ทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ชั้นสองพระไตรปิฎกนิทรรศการพระทรงธรรม นี่คือชั้นสองครับ พระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพ ชั้น3พระอภิธรรมปิฎกและพระปริศนาธรรม 48,000 พันใบชั้น4ดาดฟ้าประทานพรสั่งสอนธรรม สติเวทนาญาณสี่ โสรจขันติ กัมมปัจจิตยมุขรูป อติปัจจัยนามสัญญา ปัจจุบันธรรมสังขารสาม อารมณ์ปัจจัย สห ปัจจัยนัตถิปัจจัย สังขมณีคถาขันธ์ห้า จิตธาตุ18ลุ่มหลงความชั่ว กิเลส ลุ่มหลงเป็นทุกข์ นี่คือความโกรธ นี่คือชั้น4นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดไร่ขิงนะครับอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา บริเวณด้านนี้เป็นบริเวณนะครับ วัดไร่ขิง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ของเย็นวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2565 ถ่ายเอาบรรยากาศให้ทุกท่านทุกคนมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สาธุ